เรียนท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ท่านไพวรรณ จันทนะ และคณะกรรมการรวบรวมข้อมูลประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานทุกท่าน
โรงเรียนบ้านอีกุด ขอเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม ถึง 31 มีนาคม ของนายสนอง ศรีธรรมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีกุด
โรงเรียนบ้านอีกุด เปิดทำการสอน 3 ช่วงชั้น 1. ระดับปฐมวัย 2. ระดับประถมศึกษา และ 3. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
จำนวนครูและนักเรียนปีการศึกษา 2564 จำนวนข้าราชการครู 16 คน บุคลากรทางการศึกษา 4 คน นักเรียน 302 คน รวม 12 ห้อง
ตอนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ 1 ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา 1.1 จัดระบบประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา 1.2 กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ 1.3 สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ตัวชี้วัดที่ 2 ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ 2.1 บริหารการพัฒนาหลักสูตร 2.2 การบริหารจัดการกระบวนการเรียนรู้ 2.3 จัดระบบและนิเทศการจัดการเรียนรู้ 2.4 จัดระบบและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน 2.5 บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3 ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา 3.1 บริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ 3.2 บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล 3.3 บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ 3.4 บริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 4 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 4.1 วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 4.2 ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 4.3 เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 5 งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ตอนที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ การปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ต่อผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ